สวัสดีค่ะ ช่องเจ๊หมวยเบิกบานนะคะ มาอีกแล้วพร้อมกับหมอนุช
แม่นยำเฉียบขาดค่ะ
เรามากันอีกแล้วนะคะ
จ้า
เรามาดูดวงให้ท่านผู้ชมให้ เอฟ ซี ให้ทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาพร้อมกับราศีอะไรเอ่ย
ราศีกรกฎค่ะ
กรกฎนะคะ
ราศีกรกฎเป็นราศีเด่นในเรื่องความรักครอบครัว
โอ
เป็นราศีที่เป็นราศีที่เป็นราศีที่รักและห่วงใยครอบครัวมาก
้ อ้าว
และเป็นคนทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว
นิสัยดีจังเลยกรกฎ
สวยหล่อมาก ราศีนี้เป็นคนสวยคนหล่อมาเกิด
เจ้าเอ่อเจ้าเสน่ห์ด้วย
เสน่ห์แล้วก็เป็นคนรักครอบครัวสุดๆค่ะ แล้วก็อารมณ์ผีเข้าผีออกสุดๆค่ะ
อืม <laughs>
นะคะ แล้ว
อันนี้จะฝากถึงเพื่อนคนหนึ่งนะคะ คุณตรงเป๊ะเลยค่ะ
อารมณ์นางจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะ เดี๋ยวก็เศร้า เดี๋ยวก็เขียนแล้วคิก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  เดี๋ยวก็เศร้า เดี๋ยวก็คิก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 
เช้า เช้าชวนไปทำบุญ พอเที่ยงมันถือขวดเหล้ามามันบอกว่าไม่ไปละ
อารมณ์แปรปรวนสุดๆค่ะ
เออ
อารมณ์นางแปรปรวนสุดๆแต่นางเป็นคนรักครอบครัวแคร์ความรู้สึกของคนในบ้านทุกๆทุกคนค่ะ
อืม อืม
นะคะ แคร์หมดค่ะ แล้วก็ขอแสดงความยินดียืนหนึ่งเรื่องการเงินค่ะ
อืม
เปรี้ยงเลยค่ะเดือนเมษา ราศีนี้มีช่องทางทางการเงินเข้ามาหลายทาง
อืม
ยืนหนึ่งเรื่องการเงินค่ะ
อืม
แล้วก็มี หาเงินได้หลายช่องทาง
อืม
คุณหวยเข้ามาหลายช่องทางค่ะ การเงินจะเข้ามาหลายหลายหลายช่อง แล้วก็ต้องบริหารจัดการให้เป็นในรายจ่ายก็จะรออยู่เยอะเหมือนกัน แต่บังเอิญมีโชคทางด้านการเงิน ใครก็ดึงขาไว้ไม่ได้
อื
โอกาสทางการเงินเข้ามาแบบ
ม
popular แสงนีออนส่องเข้ามา แบบว่าฟ้าเปิดแบบว่า
อื ม
แบบงงเลยแหละ เงินเข้ามาหลายช่องทางจนกระทั่งงงเลย มันเข้ามาจริงๆ แต่รายจ่ายมันก็รออยู่ว่า
อ้าว
เยอะมากเหมือนกัน
ชีวิตคุณชักน่าอิจฉาอีกแล้วนะคะ
เป็นราศีที่น่าอิจฉาเรื่องเงินเลยนะ
แล้วเป็นรา
เดือนเมษายนนี้ด้วย
มนุษย์ราศีเนี้ยหมวยรู้จักราศีนี้หลายคนนะคะ รู้สึกว่าเป็นราศีที่ไม่ค่อยลำบากเลยอะ
ไม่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 ลำบากหรอก
ทำไมราศีนี้ไม่ค่อยลำบากเลยคะ
มักจะได้เจอคู่รวยด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มักจะได้เจอคู่รวยแล้วก็มักจะได้ลูกคนเดียวของบ้านของเขาด้วย
อืม
มักจะได้
อืม
ตระกูลผู้ดีด้วย
อ
ส่วนมากืราศีนี้มักจะได้คู่รวย
ม
คู่รวยยังไม่พอนะ มักจะเป็นลูกคนเดียวของบ้านด้วย
ตัวเขาเองก็รวยแทบทุกคนราศีนี้
มันเป็นราศีที่แบบว่ามันมันไม่ให้ใครมันแต่ลูกครอบครัวมันอย่างเดียว มันสมาชิกของมันอย่างเดียว
อืม ใช่เรื่องจริงเรื่องจริง ไม่ไม่เสียตังค์ให้คนข้างนอก
อืม ไม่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 
แต่ชอบแต่ชอบออกไปข้างนอก แต่ไม่เสียตังค์ให้คนข้างนอกราศีเนี้ย
อ่าแต่ว่าปีนี้เขามีช่องทางทางการหาเงินได้หลายทางมากมาก
อืม และราศีนี้นะหมวยว่าเขามีปากเป็นเอกอะใช่ไหมคะ
มีเสน่ห์ค่ะ มีเสน่ห์แล้วห่วงใยครอบครัวมาก
มีปากเป็นเอกนะ
แล้วก็ปากเป็นเอกปากดีด้วยนะ
อืม ปากดีปากปากคือไม่ไม่ทำให้ใคร พูดไม่ทำให้ใครช้ำ
อืม
อ่าและทำให้คนรอบข้างสนุกด้วย
แต่อารมณ์นางจะเศร้าง่ายนะบางครั้งนางหัวเราะกิ๊กๆสักครู่มันไม่นานไม่ถึงห้านาทีนางจะเศร้าแล้วนะ
อืม
ไม่รู้ว่าแกนางกินอะไรยายาพาราเซตามอลต้องรีบกินนะถ้ามีเพื่อนราศีนี้นะเธอต้องหายาพาราเซตามอลไปไว้ด้วยนะเพราะอารมณ์นางแปรปรวนมากฉันเคยมีเพื่อนราศีนี้ฉันต้องกินยาพาราไปเลยนะ
โอ้ย จริงอยู่ๆมันก็ดี
เดี๋ยวมันหัวเราะกิ๊กๆสักครู่มันก็เศร้าตกลงมึงเป็นอารมณ์ไหนมึงไบโพล่าหรือเปล่าวะเนี่ย
อยู่ๆมันก็เพี้ยน อืม สักพักหนึ่งมันก็ชวนเราไปเรื่องอื่นละ
ใช่
อืม
นะคะ
คือนางเป็นคนเครียดไม่นาน
แต่เป็นคนรักเพื่อนรักเพื่อน
อืม
ของเขาตั้งโบราณนะตั้งแต่อนุบาลเนี่ยเพื่อนเขานะเขาผูกพันกับเพื่อนโบราณโบราณเขานะ
อื ม ถูกค่ะ
อ่าพวกพ่อเพื่อนเขาตั้งแต่สมัยเรียนอนุบาลเนี่ยแต่ว่ามึงอายุเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ห้าสิบแล้วบอกว่ามันเพื่อนอนุบาลมันยังคบอยู่นะ
อืม
มันผูกพันอยู่กับเพื่อนอดีตเก่าๆมันเต็มไปหมดนะดิฉันมีเพื่อนใหม่นะมันมันมีเพื่อนตั้งแต่สมัยอนุบาลเนาะคิดดูสิ
อืม อืม <laughs>
มันยังข้ามควรหาเพื่อนอนุบงอนุบาลมันอยู่นะ
โอ้
ฉันบอกว่าฉันยังมีเพื่อนใหม่นะเอาเรื่องของมึงแกเขาบอก
เอาแล้วสิ เออ
กูมีเพื่อนอนุบาลกูอยู่เออมึงไปเถอะ
นี่แหละนี่แหละเป็นเป็นอีกราศีหนึ่งที่
เป็นเสน่ห์นะเสน่ห์ของเขานะ
เออเป็นราศีหนึ่งที่อยู่ด้วยไม่ไม่ค่อยเหงา
เขาผูกพันกับอดีต
อืม
เขาผูกพันกับอดีตของเขานะเพื่อนเก่าสังคมเก่าของเขานะคุณจะไปบ้าอะไรตุ๊กตาเก่าของเขานะเขายัง
แต่จริงจริงจริง ก็เพื่อนเพื่อนหมวยเกิดราศีเนี้ยก็ยังเจอละก็ยังโทรหาเราอยู่ อ่าโทรคุยตลอด
เพื่อนอนุบาลมันยังโทรหาหนูเอาไปลูกกับมันเนี่ย
<laughs> นี่ก็ประถม นี่ก็ประถมมันก็ยังโทรหาอยู่เอออันนี้เรื่องจริงนะคะ
อันนี้เรื่องจริงนะของ character ของใครของมันนะ
อ่าแล้วก็ แล้วก็
เสน่ห์ของใครของมันนะจ๊ะ
ไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเห็นคนราศีนี้ลำบาก
ไม่ไม่ไม่มีใครลำบากหรอกส่วนมากเป็นเศรษฐีตอนบั้นปลายชีวิต
อืม
มันสบายบั้นปลายชีวิตเราอาจจะลำบากลำบั้นปลายนะแต่มันน่ะสบายนะบั้นปลายนะฉันเห็นมาแล้วฉันเห็นกับตามาแล้ว
อืม <laughs> มันนั่ง มันนั่งเมืองเลยใช่ไหม
เออมันนั่งเมืองกูทำไมลำบากกว่ามันวะกูนึกว่า
ยังดีเรายังได้เรานั่งเก้าอี้อยู่นะ
กูยัง กู เออทำไมกูไปก่อนเพื่อนแล้ว
เรายังมีเก้าอี้นั่งนะหมอนุช
เออ
เราก็ได้นั่งเหมือนกันเรานั่งเก้าอี้นะคะอืม
เรา เรานั่งเก้าอี้ค่ะนั่งเก้าอี้นี้เราหยอกกันนะคะอย่าอย่าไปถือสานะเป็นการหยอกกันเล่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 นสนุกสนานกัน
อ่า คือ คือคลิปเราเป็นคลิปเบิกบาน
เบิกเอาพวกเราตีเป็นเบิกบานนะ
เออของเราเบิกบาน
ถ้าอยากจะไม่เห็นจริงๆเข้ามาได้นะจ๊ะ
เข้ามานะคะ เอฟ ซี หมวยคนไหนนะคะที่แบบว่า อยากจะเจอหมอนุชแล้วไม่กล้ามาทักมาหาหมวยนะคะหมวยจะพยายามว่างให้นะคะทักมาเลยบอกอยากไปกับคุณหมวยเนี่ยทักมาเลยค่ะเจ๊หมวยพาไปหน่อยเดี๋ยวเจ๊หมวยจะพามาเบิกบานท่านอยู่ในคลิปกับเราได้เลยนะคะ
เขาเปลี่ยนเส้นทางใหม่แล้ว
อ่า
คุณหมวยนั้นเนี่ยเขาเปิดเส้นทางใหม่แล้วค่ะเขาเบิกบานค่ะ
<laughs> เบิกบานค่ะไม่ไม่เอาพาเที่ยวจริงๆแล้วเที่ยวเยอะเที่ยวเยอะจริงๆ
ไอ้เที่ยแม่เที่ยก็ต้องเอาเอาสตางค์แล้ว
อืม ทีนี้จะจะเอาเบิกบานค่ะเบิกบานทุกทุกอย่าง
<laughs> เอ๊ะ
ปกติก็เป็นคนเบิกบานจริงๆนะคะชีวิตจริง
เออเราต้องเราต้องเราต้องเบิกบานคือในในเทปเราก็ต้องเบิกบานนะอืม
อ่าจริงๆก็เป็นคนเบิกบานจริงๆค่ะในชีวิตจริงก็ติงตองนะคะไม่ค่อยไม่ค่อยจะเต็มๆนะคะใครคบก็ต้องทำใจเหมือนกันนะคะ
จ้ะ
<laughs> แต่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนนะคะ
จิตใจดีค่ะเขาเป็นคนจิตใจดีเป็นคนมีสัจจะนะ
อ่า
จากที่มีเพื่อนคนนี้เป็นคนมีสัจจะมากสัจจะที่สุดเลยแหละเอาง่ายๆเถอะที่สุดต้องยอมนางยอมนาง
<laughs> อ่าแล้วถ้าใครไม่มีสัจจะกับมวยหมวยก็โกรธยันลูกบวชเหมือนกันนะคะ
อืม ใจก็นางโกรธค่ะดิฉันตำฉันต้องมีสัจจะเนี่ยซื้อเตรียมมะละกอให้นางตำนะเดี๋ยวจะไปทำคลิปส้มตำนะจ๊ะ เห็นไหมพวกนี้เขาไม่ธรรมดานะจ๊ะ
เออ อ่า
อ่ะคลิปนี้เราก็
คลิป คลิปนี้ก็บายบายสวัสดีค่ะ